กระเตียวข้าวเส้นนะคะ25 บาท
กระเตวอีกแล้ว
โอ้ย25 บาท นะคะถูกกว่าที่หาดเล็กอีกหาดเล็ก40 บาทอะ โนมากินที่โคราช25 บาทนะคะ
ค่าน้ำมันมาเท่าไหร่
ค่า น้ำมันมา 3,000 บาท
กินก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่นะ
25 บาท นะคะคุ้มไหมไม่รู้นะคะแต่รู้ว่าอร่อยแน่นอนนะคะเดี๋ยวซิมก่อนซิม ร้อนค่ะร้อนไม่ได้เป่านะคะโอเคค่ะเดี๋ยวปรุงก่อน
วันพูดพอ
โอ้ย
ทำนี้กินไม่ได้แล้ว
ก็ใส่ไปเลยสิคะ ใส่พริกไปประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำปลาน้อยนึง ใส่น้ำปลาโอเค เดี๋ยวเราคนเลย เอามากินกันแล้วค่ะรออะไรคะรออะไรกันคะกินเลยค่ะ
เชียร์อยู่
ก๋วยเตี๋ยวชาม
กินเลยอันนี้มีตีนไก่ด้วยมีตีนไก่นะคะนี่อันนี้ตำขนมจีน
ไก่ยำ25 บาทหมดเลย
เปรี้ยวมากเลยใส่น้ำตาลหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวมา ร้านข้าวเส้นอยู่ตลาดอะไรนะ
เต็มวัน
ตลาดนะเซวันที่โคราชนะคะใครมากินก็ อย่าลืมซื้อไปฝากโดยนะคะเพราะว่าช่วงนี้หนูก็จนด้วยอะไรด้วยนะคะ
เงินไปไหนหมด
หนูก็เลงผู้ชายทุกวันเลยผู้ชายเขารักหนูหนูก็เลยเลงผู้ชายทุกวันนี้ไม่มีเงินอะไรเลย เงินก็ไม่มีนะคะเพราะให้ผู้ชายหมดแล้ว
โอเค
ครับ